สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายทุกคนจ้ากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่องครัวไทยโนเวย์ค่ะ พี่น้องค่ะเสียงสัตว์ปะเนาะนี่เนาะ มื้อนี้พามากินข้าวเช้าพี่น้องง่ายๆ <laughs> ง่ายอีหลีเด้มึงค่ะ นี่ จัดจานให้มันสวยงามจักหน้อยอ่ะนะ พี่น้อง น้ำพริกปลาย่าง ที่ว่าละลายแล้วก็เฮ็ดเหลือ ข้างนู่นละค่ะแล้วก็ไข่เจียวหน่อยนึงพี่น้องไข่เจียวปฐม เจียวไข่กินกับส้มตำเมื่อวานนี่ค่ะ มันเหลือตะกะเจียวหลายโพดเจียวสามใบพี่น้อง ปกติเจียวสองใบแล้วเคยเจียวสองใบแล้วมันบ่อิ่มแม่ไข่ไข่มันใบน้อยสามีฉันน่ะซื้อไข่ใบน้อยมาแล้วว่ามันถูกว่าซั่น เออ ไอ้เฮาไอ้เฮาก็ว่า เพิ่มตังค์อีกจักน้อยมันมันก็ได้ไข่เบอร์ใหญ่กว่าน่ะนะจากปะจากปกติอาหารเช้าของเราอ่ะเฮ็ดไข่ใบหนึ่งแล้วก็อิ่มแต่ที่นี่ซื้อไข่ใบน้อยมากก็ต้องเฮ็ดสองใบแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เออ <coughs> แล้วว่าซื้อไข่ใบน้อยมันถูกกว่าว่าซั่นเอา <laughs> พี่น้องเพิ่มเงินอีกแค่บ่เพิ่มเงินอีกแค่บ่กี่บาท เพิ่มเงินอีกแค่บ่กี่โคนมันก็ได้ไข่ใบใหญ่กว่าเหมือนเหมือนเหมือนกับเราซื้อไข่เบอร์สี่มา เพิ่มเงินอีกหน่อยนึงก็จะได้ไข่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สี่อย่างประมาณนี้นะนึกออกบ่ โอ้ยจะกระคิดแนวใดดอกสามีฉันนะพี่น้องค่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้ ปลา ปลาสดๆเลย จากทะเลหลังบ้านเมื่อเช้าสามีไปตกปลามาให้ได้มาตัวหนึ่ง เอามาทอดกินแล้วก็แตงโมพี่น้องค่ะ แตงโมนึกอยากกินแตงโมก็น้ำพริกแล้วก็ข้าวอะนะพี่น้องผู้ใดมักกินคือหนูนะแซ่บๆค่ะมาเด้อมากินข้าวกันพี่น้อง อืม นะแตงโมกับน้ำพริกปลาย่างค่ะ อืม ค่ะ ไข่ ไข่เจียวปฐม เจียวเจียวไข่ไข่หอมแดง เป็นอย่างคือเอิญไข่เจียวปฐม สมัยเรียนประถม อยู่อยู่โรงเรียนอยู่บ้านนะยายมักเจียวไข่ใส่ไข่ไอ้ใส่หอมเจียวให้ห่อข้าวไปโรงเรียนซุมื้อซุมื้อพี่น้อง แซ่บน้ำพริกปลาย่าง เบิ่งปลาค่ะสดๆเลยพี่น้อง ปลาอาเล็ก ปลาอาเล็กตระกูลตระกูลเดียวกับตระกูลเดียวกันกับปลาแซลมอนนั่นแหละค่ะ มันตัวน้อย จกปลากินเอาทุกมื้อค่ะแซ่บเป็นคนมักกินปลาอยู่แล้ว แต่ปลาทะเลมันก็ บ่ค่อยแซ่บเท่าเท่าปลาบ้านเฮาหรอก เพราะว่าหยังเพราะว่า ความเคยชินเนาะจ้ะเฮามักกินเฮาเคยชินกับการกินปลาบ้านเฮามากกว่า ยังต้มยังหนึ่งนะบอบอแสบพอปลานิ่น แต่ปลานิ่นก็แพงแพงพี่น้องบ่เคยซื้อกินอยู่ ยังมาทานเทศอาหารเช้าให้สามีกินหรอกค่ะเตรียมไว้แล้วแหละแต่ว่าสามีออกออกตกป่าอีกก่อนเขาตั้ง จังหน่อย ครับ เมื่อนี้กินแล้วกินแล้วแล้วก็จะเอาแครอทออกออกออกสวนพี่น้องออกลงไฮลงสวน อากาศมันดีเมื่อคืนเมื่อคืนฝนตก เช้ามาอากาศดี เมื่อวานมีหิมะหน่อยนึง ก็ฝนเอิ้นฝนฝนหิมะไหมจ๊ะ หิมะช่วงปลายเลยปลายฤดูกาลนะเอิ้นหยังวะ บอกว่าถึก ครับ สามีกลับมาจากตกปลาแล้วค่ะบ่ได้จักโตว่าซั่น <laughs> ได้มาวันเสาร์ตัวหนึ่งก็โอเคแล้ว เรากำลังเฮ็ดอาหารเช้าให้ของเรากินอยู่ค่ะ เตรียมให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละเหลือเหลือแค่สเต็กแล้วก็ทอดไข่ ให้เราเฮ็ดเอาเอง ครับ อืม มากินปลาทอดกรอบๆไหมจ๊ะ กรอบไปยังกั้ง
I dag er det på nyheten at det er den siste.
Fakta.
เมื่อวานนี้เขาแรกกับกินปลา สามีกระตกได้จากทะเลหลังบ้านนี่คือเก่า แต่ว่าได้ประมาณใส่ประมาณ ประมาณสามนิ้ว แต่อ้วน อวบอวบ ปลาแซลมอนเมื่อวานนี้ได้มาก ปลาแซลมอนมันจะเป็นทรงยาวทรงยาวไม่มาละ ก็พ่อเด็กกินอยู่แล้วเนื้อมันมาทอด เอ่อคลุกชุบแป้งทอด แล้วก็ราดกินในน้ำซอสโตนึงกินได้สองคนพี่น้องอิ่มเมื่อวานนะ
Riktig god fredags ettermiddag. Klokka er blitt tolv. Mannen som er sikta for forsettlig drap på si eiga mor i Lyngdal, har skutt seg til handlinga. I alt syttifire norske menn er til sammen dømt til hundre og førti års fengsel etter politiaksjonen Dark Room. Nå kan det koste deg dyrt dersom du ikke følger de nye reglene for elparksykler. Og bondeprotest flere steder i landet mot jordbruksoppgjøret. Mannen som er sikta for forsettlig drap på ei eldre kvinne i Lyngdal, har skutt seg til handlinga.
กรอบไปยังกลางเลย
Sønn til den avdøde, og ble torsdag kveld lagt inn på psykiatrisk avdeling på Sørlandet sykehus. Politiet stadfester også at det ble brukt et skytevåpen, og at de har kontroll på våpenet.
อืม
Dette ble framstilt for femten alderslinje til vedtak dommer. syttifire norske menn er til sammen dømt til hundre og førti års fengsel etter politiaksjonen Dark Room. Dark Room har avdekka omfattende seksuelle overgrep mot barn på nett, flere av barna var norske. I ei bok som kommer i dag, blir mye av historien til de involverte i Dark Room avsløringene fortalt.
You don't have a bønner?
ฮะ
You don't have bønner?
เดี๋ยวยูโรซี
Okay. I don't see. Yeah.
ครีมเหรอ
Bønner.
สามีหาของมาพอ พอตั้งแต่ สาวไทยมาอยู่เนี่ยเราเราบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังเอง สาวไทยเฮ็ดให้เบิดทุก อย่าง
Can you use this one?
จ้ะ พอพอมาเฮ็ดเองหาของบ่เจอ
Mm. Så er det sånn at etterforskningen av disse overgrepene, den startet rett og slett med at du satt leder ditt eget kjøkkenbord.
พริกปลาย่างปลาย่างเอามาจากไทยน้ำพี่น้อง
En mor som anmeldte en voksen mann for
แซ่บ
overgrep mot sitt mindreårige datter. Og når politiet startet etterforskningen av den saken, så så man jo at det var enormt mye Lisbeth åtte hundre kontakter Gisle ble pågrepet.
ใช่ได้
Og Lisbeth kontakta og snakket inn i chatting om seksuelle overgrep, og også dele med overgrepsmateriale. Og det materialet som lå i saken var veldig, veldig grovt, og det å så tenke at når en person kan ha så mye hos seg, må ha et klart behov for andre. Og så er det noe med at man kan ikke etterforske saken isolert sett, man må også se sammenhengen mellom sakene. Og det var egentlig der det begynte, og det var det som var drivkraften til Operasjon Vaken.
Mm. At så mange har blitt domfelt, så mange har fått lange fengselsstraffer, hva betyr det for deg som lagmann i Stavanger?
Jeg tenker at det viktigste er jo den samfunnsstraffen er for hver enkelt familie. Det viktigste her er barna og deres rettssikkerhet. Og det at vi beskytter barna også overgrep mot overgrep. Og det er et viktig samfunnsansvar, og denne boken her, den er et bidrag til det.
Nå vet jeg det er mange som lurer på det Steinar selv i boka, så dette med å jobbe med så vanskelig og alvorlig tema som overgrep mot barn. Det betyr at du og dine kolleger må da sitte i flere timer av gangen og, og se på overgrep mot barn, både bilder og, og video. Hvordan, hvordan
อืม
det samtidig fungere som mor, som du er, og som normale mennesker som skal hjem og lage middag etter en dag på jobb?
Ja, altså det spørsmålet har jeg fått så mange ganger at jeg har brukt et kapittel i boken til det.
ครับ
Og det som er spesielt, er vel vi, vi gjør en meningsfull jobb. Altså vi ser konkrete resultater av det vi har gjort og det vi jobber med. Og man tenker at mange barn har det angrep. Og det å vite at det er en forskjell, det er det som egentlig er drivkraften. Og vi vet at vi, vi gjør noe som er veldig
Regjeringa gir nå syttifem millioner kroner til sjukehusa for å hjelpe kvinner med fødegangsbehandling etter endring i
อืมชอบพี่น้องเขาแตงโม
Sykehusene er regelmessige kvinner som
น้ำพริก
Sigurdarsen til halvhat og uterett.
<laughs>
Rådgiverutvalget enda i mai i fjor har offentlige sykehus utarbeidet forslag til å gi det tilbudet over tre.
แล้วสิให้เบิ่งต้นพริกข่อย เห็นบ่ซุมเจ้าต้นพริกข่อยใหญ่แล้วใหญ่อีกอยู่ยังบ่กล้าออกข้างนอก อันนี้แยก แยกออกไปหลายแล้วเด้นี่ต้นพริกนะเบิ่งขึ้นมาเต็มเลย อันนั้นจะเป็นต้นถั่วเลยบ่แม่นต้นแตงแตงแตงฝรั่งอ่ะแตงใหญ่นะแตงกวาใหญ่ๆนะแล้วก็ฟักทอง นั่นก็ต้นพริกที่ว่าแยกออกแตงโมพี่น้องแตงโมข่อยเห็นบ่ยาวแล้วยาวอีกดอกออกสามดอกแล้ว ยังบ่กล้าออกข้างนอกค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นต้นแอปเปิลกับต้นส้มพอออกมาแล้วก็บ่รู้ว่าสิเอาไปปลูกไสได้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อบอกเด้ออืมแครอทเดี๋ยวมื้อนี้แหละสิเอาแครอทออก แล้วก็มีถั่วฝักยาว เห็นบ่ถั่วฝักยาวอันนั้นก็ถั่วฝักยาวอันนี้ก็ถั่วฝักยาวพี่น้อง รอให้อากาศมันอุ่นกว่านี้สักหน่อยก่อนแล้วก็จะเอาออกค่ะ บรรยากาศมื้อนี้จ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องครัวไทยนอร์เวย์ในเดือจะเด้อแล้วพบกันคลิปหน้าจ้า